สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับขณะนี้ผมเจมส์เจษฎาเองก็มายืนกันที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะเพราะฉะนั้นทุกเย็นวันเสาร์เราก็จะมาเจอกันกับกลุ่มราษมัมนะครับยืนหยุดขัง112นาทีนะครับ โดยวันนี้เองขณะนี้ก็มีเหมือนเป็นแม่แพนกวินพลิชิวรักษ์นะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับพร้อมกับน้องพลอยนะครับน้องพลอย เพนนะครับน้องเพนนะครับน้องเพน นะครับก็เดี๋ยวเราไป พูดคุยนะครับกันขณะนี้ก็เหมือนมีการให้สัมภาษณ์อยู่
ก็น่าจะก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแม่สบายใจที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็เป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลทางการแพทย์เป็นโรงเรียนแพทย์ ซึ่งมีเขาเรียกอะไรนะ มีความสามารถศักยภาพสูงอ่ะมีเทคโนโลยีมีอะไรมีหมอชำนาญการเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะดูแลเพนกวินได้ เพราะว่าอาการเพนกวินอย่างที่บอกว่า ถ้าอยู่ตรงนี้คือเพนกวินร่างกายมันเหมือนเส้นมันไม่รับกับน้ำเกลือแล้วอะไรคือปัญหาเส้นไม่ได้ที่จะเจาะอะไรเงี้ยแล้วเขาอยู่ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้องไพดีกว่านะครับน้องเพนนะฮะ ขณะนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุย นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับคนก็ปานกลางแล้วครับขณะนี้คนก็ทยอยส่วนใหญ่จะเป็นสื่อมวลชนนะฮะถ้าเราดูไปพร้อมๆกัน อันนี้มีพี่สมยศมาด้วยนะครับใครคิดถึงพี่สมยศก็มา เยี่ยมมาให้กำลังใจได้ที่นี่นะครับพี่สมยศก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้พี่สมยศก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มี ทีมนะครับพี่แหวนนะครับพยาบาลก็มาดูแลเช่นเคยนะฮะ ทุกครั้งนะครับมีการวัดไข้มีการวัดอุณหภูมินะฮะได้เลยฮะวัดได้เลยครับ <laughs> ทำเลยครับชิวๆสบายๆนะครับก็ทุกครั้งจะมีการวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการแปะติ๊กเกอร์นะฮะทุกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ อ้าววันนี้ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ อ้าวแล้วที่เหลือไปไหนแล้วนี่วันนี้ ที่เหลือ เอายังอยู่พักอยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวว่ากัน นะครับก็นะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเพนนะฮะน้องเพนนะฮะ น้องเพนกวินผลิตชีวรักษ์นะครับ ก็เดี๋ยว มาพูดคุย น้องเพนเป็นไงบ้างครับวันนี้พี่ชายได้คุยยังไงมั่ง
ค่ะ วันนี้มีเอา ของเอาหนังสือไปฝากพี่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่ได้เจอคือด้วยเหมือนว่าเขาจะบอกว่าเป็นมาตรการโควิด-19ก็เลย ไม่ให้ญาติเยี่ยมประมาณนั้นค่ะก็เลยไม่ได้คุย
หมายถึงว่ามองผ่านในห้องเนี่ยเห็น
ไม่ผ่านไม่เห็น
ไม่เห็นไม่ให้เข้าเลย
คือไม่ได้เข้าตึกโรงพยาบาลแบบ
โอ้เขาไม่ให้เข้าเลย
ใช่ค่ะไม่ได้เข้าเลย
ก็มีแค่ฝากหนังสือไปกับใครครับอย่างนี้
ค่ะ
ว่าอันนี้ฝากหนังสือไปกับใครอ่ะ
ฝากหนังสือไปกับทางราชทัณฑ์แต่ว่าเหมือนต้องทำ ก็คือยังไม่ได้เลยจะต้องเช็คตรวจสอบอะไรก่อนประมาณนี้ค่ะ
อื ก็คือราชทัณฑ์ก็ต้องเช็คอีกก็เหมือนขั้นตอนทั่วไปมันก็อยู่ในเรือนจำนั่นแหละแต่แค่เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาล
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็
ระยะแล้วเป็นยังไงอาการล่าสุดได้อัปเดตจากทางแพทย์ว่าอย่างไงบ้างครับ
ก็ล่าสุดคือสันนิษฐานว่าเป็นไว้เป็นหลายอย่างว่าอาจจะ เป็นโรคกระเพาะมีปัญหากับกระเพาะอักเสบแล้วก็ ยังตรวจอยู่ว่าจะมีปัญหากับตับด้วยหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ ส่วนร่างกายก็คือก็เหมือนเดิมคือมันซูบก็น้ำหนักลดลงเกือบ20โล แต่ว่าส่วนอื่นก็มีวูบบ้างหน้ามืดบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ปวดท้องค่ะแต่ว่าก็คือยังไม่ได้คุยกันได้อัปเดตจากแพทย์มาประมาณนี้
ก็เท่ากับว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ยังไม่บอกว่าอยู่ได้กี่วันใช่ไหมฮะยังไม่ได้อัปเดต
ใช่
ก็คือเท่ากับว่าเราก็ไม่รู้อะไรเลยว่าจะอยู่อีกนานเท่าไหร่
อ่าใช่แต่ว่าก็รู้มาว่าไม่สามารถให้น้ำเกลือได้เพราะว่า ตรงเส้นเลือดมันอักเสบไปแล้วก็เป็นห่วงอยู่
แล้วอย่างนี้เท่ากับว่าวันที่6นี้มีการเบิกตัวมาด้วยไหมฮะ
ใช่วันนี้ผมมีออกศาลตอน10 โมงค่ะ
เท่ากับว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่า 3-4 วันนี้อย่างเป็นอย่างไรบ้าง
ว่าจะไหวหรือเปล่า
ถ้าไหวยังไงก็ต้องมาเนาะตามกระบวนการ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ โดยหนังสือนี่ก็เป็นทั่วไปหนังสือเป็นยังไงหนังสือเรี่ยนหรือว่าอะไร
ใช หนังสือมันอยากอ่านหนังสือประวัติศาสตร์
นิยาย อ๋อที่คิด
อะไรส่งเข้าไปค่ะ
เขาคิดว่าน่าโอกาสน่าจะง่ายกว่า ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> น่าจะง่ายกว่าเรือนจำหรือเปล่าเผื่อจะได้เอาไปคลายเหงา
ก็ต้องรอดูกัน
เราดูเท่ากับว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครได้เข้าไป
ใช่
ก็เป็นเบื้องต้นนะครับแล้วความรู้สึกเป็นยังไงวันที่6ที่เราจะยื่นอีกครั้งหนึ่ง
ก็คิดว่าก็มีหวังนะยังทุกครั้งที่ยื่นก็มีหวังแหละแต่ก็ ไม่รู้ว่า ทางเขาจะยังไงเพราะพูดตรงๆว่าถ้ายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้เราคิดว่าพี่เราก็คงจะตายในคุกนั่นแหละถ้าเกิดว่าศาลไม่ยอมปล่อยตัวสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้หกก็หวังว่าศาลเนี่ยจะกลับมาสู่ความยุติธรรมให้เราแต่ตอนนี้ก็สบายใจไปหนึ่งเปราะว่ามันอยู่ในมือหมอ
ได้
ก็ยังวางใจไม่ได้ค่ะ
ก็เท่ากับวันนี้ก็ต้องเช็คอาการอันนี้เราก็จะไปต้องไปทุกวันเพื่อไปดูอาการใช่ไหมฮะ
ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามไป
เนาะก็จะพยายามไปนะครับช่วงนี้ก็ประมาณนี้วันนี้ก็เหมือนเดิมกิจกรรมทั่วไปโดยทั่วไปก็เป็นการยืนหยุดขังเนาะเพื่อเรียกอิสรภาพนะครับก็ขอบคุณนะครับน้องเพนกวินด้วยนะครับน้องเพนนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุย
ใช่
อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศโดยรวมขณะนี้ครับก็มีพี่น้องนะครับเริ่มทยอยกันมา ก็นะครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับก็มีผู้คนนะครับเหมือนเดิมนะครับทยอยมานะครับทยอยมาเรื่อยๆนะครับเมื่อรู้ว่ารัศมัมมาก็ส่วนใหญ่มาให้กำลังใจกันละกัน นะครับในยามนี้เราก็จะเจอนะครับวันนี้ใครคิดถึงพี่สมยศนะครับก็สามารถมาได้นะครับพี่สมยศก็มาด้วยนะครับวันนี้ยืนหยุดขังนะครับวันนี้ก็เป็นน้องตี้รูปน้องตี้นะครับ อยู่เป็นพี่ปกเสื้อด้วยนะครับผม
ลายไต่งวงไปขึ้นที่เรายัง
อะไรนะฮะ
ไต่งวง
ไก่งวงคือ
ลายป้า
อ๋อเหรอฮะยังนะยังไม่เห็น
แต่ของเราอ่ะมาขึ้นที่ป้าแล้วอ่ะ
เหรอครับผมไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย
เผื่อถามอะไรจะได้ถามไป
อ๋อได้ครับทักมาได้เลยครับ
เออ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงรอดูนะครับวันนี้ก็น่าจะมาหลายๆคนก็คงได้มากันตอนนี้ก็มีการวัดอุณหภูมินะอุณหภูมิโดยทั่วไป นะครับก็เดี๋ยวเราได้ เดินไปนะครับพูดคุยกันนะครับผม วันนี้ขณะนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีน้องสาวกำลังให้สัมภาษณ์ต่อ แต่ <laughs> เมื่อกี้เราชิงแล้ว <laughs> เราชิงก่อนแล้วครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสื่อก็ค่อนข้าง
เราไม่ออกจากบ้าน
สำคัญโอเคเมื่อกี้เราสัมภาษณ์น้องเพนไปแล้ว <laughs> น้องพลอยน้องไอ้นี่เพนกวินไปแล้ว อันนี้รอสัมภาษณ์แม่เหรอ
จะถามวินวันนี้ไปดู วันนี้ได้ไปดู วินที่โรงพยาบาลไหมคะ
ก็ไปสอบถามอาการเฉยๆเพราะว่าไม่สามารถขึ้นได้
โอเคก็ไม่น่าห่วงใช่ไหม
เพราะว่าเราเข้าใจที่เราจะไม่ฝ่าฝืนกฎเพราะว่าเราคนไปโควิดเยอะขนาดเราเหยียบเข้าโรงพยาบาลได้ยินเนี้ยขอตรวจโควิดหน่อยค่ะข้างบ้านเป็นโควิด เต็มเจ้าหน้าที่บอกว่าพี่คุณแม่รู้ไหมวันธรรมดาคนนั่งข้างกับพื้นแบบเราก็เลยบอกโอเคเราเข้าใจแล้วแบบถ้าเราไปหรือเราดื้อที่จะขึ้นไปหาลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เราอาจจะเป็นความเสี่ยงให้คนอื่นที่เขาจะเดือดร้อนอันนี้เราเข้าใจได้เราไม่อยากทำความเดือดร้อนให้ใคร
แต่ว่าไม่น่าห่วงแล้วใช่ไหมคะ
เราเข้าที่เราก็สอบถามอาการกับเจ้าหน้าที่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่เขาจะตอบเราได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคมันอยู่ในความดูแลของแพทย์
เพราะมีคนถามมาเยอะ
ก็ กำลังเขากำลังเริ่มตรวจมั้งเขาอาจจะกำลังเริ่มแบบที่จะดูว่ามันมีอาการส่วนไหนบ้างอันนี้เราก็ไว้ใจอย่างหนึ่งเพราะว่าดีกว่าเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์นึกออกไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราคิดว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโรงพยาบาลรามาเป็นโรงพยาบาลแพทย์โรงพยาบาลนักศึกษาแล้วก็ ซึ่งเทคโนโลยีแล้วก็อาจารย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญค่อนข้าง ดีมากระดับประเทศเลยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเขาก็คงจะต้องดูแลเพนกวินอย่างดี อย่างน้อยเราก็ได้มีความหวังว่าเดี๋ยววันที่6
ใจนะ
ครับ
เขาจะเบิกเพนกวินออกมานะคะเราก็จะได้เจอเพนกวินตรงนั้นคิดว่าจะได้คือได้เจอแต่ไม่รู้เขาจะให้เจอไหมเพราะเขาคงปิดไม่ให้เห็นสภาพเพนกวินว่าผอมลงขนาดไหน
อ่า
ก็ 20 โลไปได้แล้วมั้ง
วันนี้ เห็นมีเอา
มีน้องก็ให้มา
เพนกวิน
น้องให้มา
สัญลักษณ์คืออะไรอ๋อมีน้องให้มา
น้องให้มา ได้นะ
น่ารักเชียว
เดี๋ยวต้องมีการแย่งกันที่บ้าน
ค่ะค่ะนะคะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับ
ว่า
ก็เดี๋ยวเราโดยทั่วไปนะครับก็คล้ายๆกันเพราะเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์น้องพลอยไปแล้วนะครับอาการอัปเดตก็น่าจะตรงกันเพราะเขาก็ไปด้วยกันเนาะ ก็ไม่ต่างกัน
อ๋อโดนยาหม่อง เย ยายเป้าโดนยาหม่องมาแล้วก็ เรือดมดมบ่อยใช่ไหม <laughs> ทีนี้มันกระชอกเข้าสายตา
แล้ววันนี้ไปไหนเนี่ย
ไปไหนเหรอ
นะครับ
ก็มานี่แหละ
มานี่ไม่แล้วคืนนี้จะไปไหนอาญา
เออ คืนนี้ไม่
ไปดิหรือว่าพักผ่อนกัน
ไป14 ตุลาครับ
ไปนอนได้นอน14 ตุลา
อ๋อ 14 ตุลาวันนี้อ๋อก็มีที่แล้วอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราว่ากัน นะครับก็นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับขณะนี้นะ โอ้มาแล้วนะครับอันนั้นก็ทีม ก็เดี๋ยวขอยุติไลฟ์ก่อนได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะทำก่อน นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในขณะนี้นะครับ ก็มี บรรดาแม่ๆนะครับมาแล้วนะครับเราแม่ๆนะครับมาแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยว เราได้ไปดูกันพร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็มี แม่อานนท์เนาะแม่อานนท์นำพานะครับแม่อานนท์นะครับแล้วก็แม่ลุงปนัสยาสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับมาถึงแล้วขณะนี้ก็ มายาวแล้วนะฮะ ก็ขณะนี้ standing ก็ได้ไปตั้งไว้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรวมกัน วันนี้สื่อมวลชนก็ให้ความสนใจพอสมควรเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่มีการมาเรียกร้องนะครับก็มี นะครับผม standing นะครับแล้วทีนี้เราแม่ๆก็จะมายืนตาม standing แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศโดยรวมพร้อมๆกันนะฮะ พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ นะครับยืน <laughs> มีตุ๊กตาเพนกวินมากับเขาด้วยวันนี้ <laughs> นวลชนก็น่ารักนะครับซื้อตุ๊กตามาให้นะครับครบเซตเลย มีเพนกวินมากับเขาด้วยวันนี้ <laughs> จริงๆนี่ต้องไปทาสีลุ้งหน่อยไหมครับ จะได้คุ้น
เนี่ย ต้องไปพ่นแบบทำสายลุงใช่ไหม
พันใส่ลุ้งที่คอเลยหน่อยนะเดี๋ยวไปหาธงเลยมา
แต่ไม่เป็นไรเรามีคุกกี้สายลุงมาวันนี้
ใส่ลุ้งเอามีคุกกี้มาเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิมจ้ะสเปรย์แอลกอฮอล์
วันนี้มีอะไรบ้างครับก็เป็นเหมือนเกิน
คุกกี้สายลุงคุกกี้เพนกวินนะ แล้วก็คุกกี้แบบหน้าเรียบๆธรรมดาแต่มีสติกเกอร์ สายลุง ฟ้าหลังฝนมีลุงเสมอ
เมื่อวานจะแซวหน่อยว่าเมื่อวานนี้คุณแม่ไปเมื่อวันซืนที่ไปบุกกรมราชทัณฑ์ลุยเดี่ยวเลย
<laughs> เลยทีเดียว
เป็นไงบ้างครับที่กรมราชทัณฑ์วันนั้น
ก็วันนั้นไปได้ทานอาจารย์เนาะอาจารย์ไปยื่นหนังสือก็เลยไปสมทบดูนิดนึงก็ไปบอกท่าน ว่าให้ปล่อย เอาเพนกวินไปโรงพยาบาลนะเพราะเพนกวินก็เยอะแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูแลน้องลุงด้วยน้องลุงก็เยอะเหมือนกันก็พยายามบอกว่าให้ท่าน ให้เอาเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาลดีกว่า ก็พอช่วงบ่ายมาเพนกวินไปโรงพยาบาลก็โอเคดีใจด้วยดีใจ จ้ะ
โดย
แม่เข้าไปข้างใน
ขณะนี้เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งร้อน
แม่ร้อน
<laughs> เราเดี๋ยว
เข้านู่น
ฮะ เมื่อกี้ตรวจเราไง <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จนะแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพอดีขอให้หลบเพราะยังไม่ถึงเวลานะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวให้สื่อมวลชนถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปคุยต่อเพราะวันเมื่อกี้ยังไม่จบนะครับมีอีกอันนึงที่เราอยากถามอาการของน้องรุ้งเนาะว่า30วันแล้วนะครับมีความห่วงหรืออย่างไรบ้างนะครับในส่วนนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์ต่อสักครู่หนึ่งนะฮะ สื่อมวลชนเยอะมากตอนนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยอีกรอบหนึ่งนะครับกับบรรดาเราแม่นะครับเดี๋ยวหลัง ให้เขา พูดคุยเรียบร้อยนะฮะ นะครับก็ เดี๋ยวรอ นะครับเหล่าบรรดาแม่ๆน่าจะรอครบแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะได้ถ่าย รูป นะครับ ก็ ระหว่างนี้นะครับก่อนที่เขาจะได้เก็บรูปบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยอีกสักพักหนึ่งนิดนึง นะครับเรายังขาดอยู่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้สื่อมวลชนนะครับ ได้พูดคุยถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับคุณแม่ ในส่วนของอาการของลุงเองหลัง30วันแล้วที่ไม่ทานอาหารมาเนี่ย เขาได้อัปเดตอาการน้องบ้างอย่างไงมั้งครับมาแล้ว
อัปเดตเมื่อวันศุกร์เนาะ
ใช่ครับ
น้องก็มีร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็เหนื่อยง่ายตอนเนี้ย แล้วก็มือเท้าชาตัวชาก็ยังมีเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวรอ วันที่6นะไต่สวนอีกทีหนึ่งถ้าโอเคเรียบร้อยเราเดี๋ยวแม่ก็จะพาน้องไปโรงพยาบาลเลย ไปรักษาตัวก่อน
ในวันที่6เนี่ย คาดว่าจะมีการเบิกตัวทุกคนมาในวันนั้นใช่ไหมฮะ
แม่ไม่ทราบไม่แน่ใจนะว่าจะเบิกตัวมาไหมหรือว่าจะไต่สวนทาง video conference ตัวนี้ไม่แน่ชัด
แต่วันนั้นเองก็จะมีการยื่นประกันเหมือนกัน
ตัวน้องยื่นแล้วเมื่อวาน
ยื่นแล้ว
ใช่ค่ะรอไต่สวนวันที่6
ก็คือเท่ากับรอวันที่6พร้อมกันทีเดียวว่าจะ
ใช่ใช่จ้ะ
โดยในครั้งนี้มีเงื่อนไขคล้ายกับสมยศแล้วก็ไผ่เลยไหมฮะ
เห็นทนายบอกว่าเงื่อนไขตัวเดียวกันนะกับพี่ไผ่กับพี่สมยศตัวนี้ก็เดี๋ยวรอวันที่6อีกทีหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้คำตอบดู
เท่ากับก็เดี๋ยวรอดูวันที่6ทีเดียวแต่เงื่อนไขยังยืนยันว่าคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคล้ายๆกัน
นะครับ แล้วก็จะมีการรักษาตัวถ้าได้ประกันตัวก็ไปแอดมิดเลย
ไปโรงพยาบาลเลยใช่ค่ะไปไม่เพื่อจะปรับสภาพร่างกายนะคะปรับเรื่องจะทานอาหารเพราะจะทานอาหารเลยไม่ได้เดี๋ยวมีผลเอฟเฟกต์มาเดี๋ยวอันตรายกับน้อง
นะเพื่อที่จะ ได้ดูอาการกัน
ตัวนี้จ้ะ
โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวรอดูวันที่6กันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วก็คาดหวังว่าจะได้ถ้าสมมติเบิกตัวมาคิดว่าจะได้เจอกัน
เบิกตัวมาใช่ไหมคะ
ใช่
หนูแม่ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอไหม
นี่ <laughs> ยังตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะทุกอย่างก็มีเงื่อนไขตามเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ท่านว่านะคะเนาะไป
แต่ก็อยากเจอเนาะอยากให้ได้เจอกันเราจะดีที่สุด
ให้มันดี ให้มันดีที่สุดสำหรับน้องและก็สำหรับเรา
โอเคนะครับก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว
นะจ๊ะ
รอดูกัน นะครับผมขณะนี้ <laughs> วันนี้ไม่มาแล้วเราก็แบบทุกคนเอากิจกรรมวันนี้ทำไมเริ่มไวจังเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แบบรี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 บมากนะครับกลัวจะไม่ได้วันนี้ใส่ลุงมาแล้วนะครับมาแล้ว คุกกี้
วันนี้มีสองเจ้า มีสองเจ้า
<laughs> ธรรมดาที่ไหนเราต้องมานะครับเราพลาดไม่ได้นะครับคุกกี้ทุกวันเสาร์เราต้องมารอคุกกี้ <laughs> วันนี้เรา มีคุกกี้นะครับของพี่ ลุงนะครับปนัสยาพี่เมย์นะครับก็คุกกี้มาเช่นเคยนะครับเราพลาดไม่ได้อยู่แล้วทุกเสาร์เราก็จะมารอคุกกี้ <laughs> มากิน นะครับผม
ต้องอิ่มท้องทุกอาทิตย์
ต้องอิ่ม ไม่น่ารักชอบอันนี้ปกติ
วันนี้มีเพนกวินด้วยนะ
อ๋อมีเพนกวินด้วยเหรอโอ้นี่ให้ท่านผู้ชมดู ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวได้ดู มีทั้งใส่ลุงแล้วก็มีเพนกวินนะครับ อยู่ด้วยกันโอ้ไม่น่าไม่ธรรมดานะครับมีคุกกี้2ลายนะครับวันนี้สวยมากนะครับสวยมาก สวยมาก
วิ่งไปไหนแล้วเอาเป็นแบบไหนคะเอามีแบบโอเคหรือว่าเอาแบบธรรมดาค่ะ
แล้วก็มีคุกกี้
หาได้หยิบได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันแล้วก็ <laughs> เราได้แล้วเรารอเจล <laughs> มาทุกครั้งท่านผู้ชมผมต้องได้เจล ผมต้องได้เจลนะครับมาทุกครั้งผมต้องได้เจลบ้างนะครับถ้าไม่ได้เจลนี่แปลกมากนะครับวันนี้ก็มีจุดคัดกรองสวัสดีครับสวัสดีครับมีแมสมาบริการนะครับท่านใดที่ไม่มีแมส ก็สามารถมาใช้ที่นี่ได้นะครับ เราจะมีการบริการกัน วันนี้เดี๋ยว เราได้ของแล้ว <laughs> คุกกี้วันนี้แจกเยอะมากนะครับท่านผู้ชมก็ได้ดูนะครับอาจารย์สุวรรณโนก็มาด้วยวันนี้นะครับก็อันนี้ทุกคนก็เข้ามานะครับเข้ามาดู
มาอีกแล้วพี่สาว
แล้วก็เหมือนเดิม
คุกกี้มาอีกแล้วเดี๋ยว
คุกกี้ไม่พอนะครับคุกกี้ไม่พอก็ ให้ถ่ายจำรู้ไหมคนไหนเป็นพี่สาวเลย
นั่นน่ะสิคนไหน
คนไหนโตให้ถ่ายกัน
พี่สาวสองคนไหม
ไม่สองคนแต่ให้ถ่ายว่าคนไหนโตสุด
อ๋อเหรอคนนู้นนะคนนั้นเป็นคนโตป่ะ
โตอ่ะผิดคนนี้คนโต
คนนี้คนโต
<laughs> เห็นไหม
อ้าวแสดงว่าคนโตหน้าเด็กกว่า เดี๋ยวน้องเสียใจใช่ใช่
ไม่เจตนาไม่เจตนา
อย่าเล่นเพราะผมก็เดาผิด
ค่ะ
อันนี้เจลแอลกอฮอล์นะครับน่ารักมากแต่หอมนะของน้องลุง นะครับทุกครั้งนะครับไม่มีใครลืมนะฮะอันนี้ก็มาทุกครั้งเราต้องได้ทุกครั้งนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ <laughs> วัตถุประสงค์หลักนะครับ <laughs> แต่เจลดีเจลดีเจลสวยเอ๊ะให้สมยศสิ ให้พี่สมยศอันนะ
ไปถ่ายลงเฟซเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวขอให้พี่สมยศอันหนึ่ง
มาน้องเขาก็
ไม่โอเคไม่ถึงเจล
เอาเดี๋ยวเอานี่ค่ะเอาคุกกี้ไปด้วย
อ่ะ
อ๋อ
ของขวัญของลุง แล้วก็เจลล้างมือ
นี่คือเจลล้างมือใช่ไหม
<laughs> ไว้ฉีด
ผมได้แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ อยู่ที่บ้าน
<laughs> ไม่รู้แหละแต่อันนี้เป็นของลุงหน้าลุง <laughs> ลอยมาเขาทำมาแจกไงของพี่สาวนะครับก็เราก็มีกันนะครับผมขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับโดยรวมนะฮะของที่นี่ก็เป็นการที่ได้มาเจอกัน นะครับพี่น้อง หมู่มิตรผู้รักประชาธิปไตยผู้รักความเป็นธรรมนะครับก็ได้มารวมกันที่บริเวณแห่งนี้นะครับ วันนี้ท่านใดที่กำลังเดินทางมาก็สามารถมาร่วมได้นะครับเราจะเริ่มจริงๆก็ประมาณ 5:30 น.นะครับยืนหยิบขัง นะครับก็นี่คือบรรยากาศโดยรวมของขณะนี้ นะครับเดี๋ยวอย่างไรนะครับเดี๋ยวอย่างไรถ้ามีการอัปเดตอย่างไรเริ่มกิจกรรมผมจะมา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ไม่ลืมคู่กันไม่เอาร่มอีก
ก็ เดี๋ยวเราจะได้มา หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง นะครับผมขณะนี้ผมก็ ขอ เอ๊ะ พี่ลินอยู่ไหนนี่
ฮะ
พี่ลินเห็นพี่ลินไหม
อยู่ข้างในอยู่นี่ข้างใน
เหรอโอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาอีกทีหนึ่ง นะครับขณะนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะรอ กันนะครับโอเคคราวนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาผมจะ ได้ รายงานให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ก็มีการทั้งยืนแล้วนะครับก็เริ่มทยอยนะครับจริงๆก็ยังไม่ถึงเวลามัน 5:30 น.ตอนนี้ 5:30 น.แล้วเหรอยัง ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมอัปเดตไปอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ